สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงการงานการเงินนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือน สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ รวมไปถึงการทำบุญเสริมดวง ให้กับชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะ ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคมถึง สิบสอง เมษายนนะคะ อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้ว อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชม ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการดำเนินชีวิตค่ะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ ดูเพื่อเป็นกำลังใจ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำนะคะ ให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่แม่กำลังจะเปิดและอ่านให้ฟังนี้ค่ะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องราวของการเงินและการลงทุน จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าภาพรวมการงานของชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นอย่างไร ทั้งชาวมีนที่หางานอยู่นะคะ จะได้งานหรือเปล่านะคะ ชาวมีนที่เป็นพนักงานประจำพนักงานเงินเดือน และชาวมีนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ เป็นเจ้าของกิจการเนาะ ภาพรวมการงานในเดือนมกราคมนี้เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่เด็กถือถ้วยค่ะ ฮาโลแฟนนะคะ ไพ่ห้าไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่สองไม้เท้านะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ภาพรวมการงานในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับคนที่ว่างงานนะคะ แล้วต้องการหางานในเดือนนี้เนาะ มองว่ามีโอกาสเข้ามานะคะ แต่โอกาสนี้มีคนเข้ามาช่วงชิงด้วยเช่นเดียวกัน มีคนต้องการ มีคนอยากได้เหมือนคุณนั่นแหละนะคะ ดังนั้นคุณต้องคว้าโอกาสนี้ไว้ แสดงศักยภาพของตัวเองออกมานะคะ มั่นใจ ภูมิใจในตัวเองนะคะ แล้วก็แสดงมันออกมานะคะ มีโอกาสเหมือนกันที่คุณจะได้รับการตอบรับจากโอกาสนี้นะคะ ดังนั้น จงมีความพยายามและความมั่นใจนะคะ ชาวมีน สำหรับคนที่เป็นพนักงานประจำค่ะ เป็นพนักงานเงินเดือนนะคะ ไม่ว่าจะรับราชการนะคะ เอกชน ลูกจ้าง บริษัทห้างร้านต่างๆนะคะ ในเดือนนี้เนาะมองว่าการงานค่อนข้างที่จะมีความวุ่นวายนะคะ อืม งานราษฎร์งานหลวงเต็มไปหมดเลยนะคะ เนาะ แล้วก็ต้องทำงานกับคนหมู่มากด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นในเดือนนี้ต้อง ระงับอารมณ์ ระมัดระวังคำพูดนะคะ ชาวมีนเนาะในเดือนนี้นะคะ สำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะทำธุรกิจเนาะไม่ว่าจะออฟไลน์ออนไลน์นะคะ ธุรกิจเล็กหรือใหญ่นะคะ ในเดือนนี้มองว่าคู่แข่งมาแรงเหมือนกันนะคะ อืม เนาะ คู่แข่งทางการค้า คู่แข่งทางการตลาดนะคะ ค่อนข้างที่จะ เข้ามามีอิทธิพลกับบริษัทองค์กรของคุณกับสินค้าของคุณพอสมควร ดังนั้นในเดือนนี้คุณต้อง มีสติแล้วก็แก้ไขสถานการณ์ ให้ดีนะคะ ไม่ต้องไปเขาเรียกว่าอะไรอะโอเคเราเราเราสนเราสนใจในในส่วนของ คู่แข่งที่เข้ามามีอิทธิพลก็จริงแต่นะคะ แต่อย่าอย่าหาเรื่องหรือว่าอย่าแบบทำตอบกลับหรืออะไรค่ะ ให้ ยึดถือนะคะ แล้วก็ให้ทำธุรกิจแล้วก็ปรับปรุงนะคะ ผลิตภัณฑ์บริการของตัวเราให้ดีก็พอ อืม เนาะ ดังนั้นในเดือนนี้นะคะ ต้อง ต้องมีสติอะไพ่บอกว่าต้องมีสติไม่ว่าจะปัญหาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามานะคะ เดี๋ยวมันก็จะผ่านพ้นไปได้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าภาพรวมการเงินนะคะ ภาพรวมการเงินของชาวราศีมีนลัคนามีน ในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นอย่างไรนะคะ ถ้าหากว่ามีโชคลาภก็จะขึ้นมาในเรื่องราวของภาพรวมการเงินด้วยเลยนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ Empress ไพ่ Judgment ค่ะ ไพ่สองเหรียญนะคะ และเป็นไพ่ Queen ถือเหรียญค่ะ ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ภาพรวมการเงินในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาพรวมการเงินในเดือนนี้นะคะ ในเรื่องราวของโชคลาภไม่มองว่าจะยังไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้น นะคะ ถ้าหากว่าใครไม่แตะต้องอยู่แล้วก็อ่ะวางมันไว้ตรงนั้นเนาะ แต่ถ้าหากว่าใครแบบชอบเล่นมากๆเลยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เบาๆหน่อยก็ดีนะ เพราะว่ามันมีไพ่สองเหรียญขึ้นมาก็คือไพ่ของการหมุนเงินนะคะ ดังนั้นไพ่บอกว่าในเดือนนี้ต้องวางแผนให้รอบคอบในเรื่องราวของการเงิน การใช้จ่ายต่างๆ ตามใจตัวเองไม่ได้เด็ดขาดเลยนะคะ ในเดือนนี้เนาะ อืม เอ่อ แต่ก็ยังดีที่มันยังหมุนเงินได้นะคะ ไม่ใช่ไพ่ของการขาดแคลนนะ ดังนั้นมองว่าถ้าหากว่าคุณวางแผนดีๆนะคะ เออ ก็สามารถที่จะประคับประคองไปได้ในช่วงเดือนมกราคมเนาะ ในส่วน เอ่อ ในส่วนของ โชคลาภอย่างที่ไมค์บอกว่าจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมันอาจจะยังไม่ได้มีขนาดนั้นนะนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นอาจจะมีมาในส่วนของลาภปากมากกว่าของขวัญของฝากอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับชาวมีนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เอ่อ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนเพิ่มเติมค่ะ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนลัคนามีนในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไพ่อยากเพิ่มเติมอีกในส่วนของอะไรอีกบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ไพ่สองดาบค่ะ ไพ่ Strength นะคะ Chariot ค่ะ และเป็นไพ่ Queen ถือดาบ ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนเพิ่มเติมค่ะ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนึ่งเลยเนาะ ก็อาจจะ ต้องระมัดระวังในเรื่องราวของ การเดินทางนะคะ ชาวมีน การเดินทางไกล อ่า เดินทางไกล เดินทางไกลไปหลายๆวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราต้องมีการวางแผน วางแผนไว้ล่วงหน้า ต้องมีแผน A แผน B เผื่อไว้ก็ดีนะคะ สอง ในเรื่องราวของสุขภาพทางด้านสายตา นะคะ สุขภาพนะคะ ในเรื่องราวของการปวดหัวไมเกรนนะคะ ปวดศีรษะเนาะ แล้วก็ อืม พวกออฟฟิศซินโดรมต่างๆนะคะ ชาวมีน แล้วก็ระมัดระวังในเรื่องราวของการตัดสินใจ คำพูด อารมณ์นะคะ ดังนั้นในเดือนนี้ชาวมีนไพ่เตือนเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่ไพ่จะแนะนำเพิ่มเติมค่ะ ในเรื่องราวของการทำบุญเสริมดวงนะคะ ในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้กับชาวราศีมีนลัคนามีน ขอไพ่ให้คำแนะนำในเรื่องราวของการทำบุญเสริมดวงค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่เด็กถือไม้เท้านะคะ ไพ่สิบถ้วยค่ะ ไพ่สิบเหรียญนะคะ และเป็นไพ่เจ็ดเหรียญ ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำในเรื่องราวของการทำบุญเสริมดวงในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ หนึ่งเลยเนาะ ใครที่ไม่ได้ทำบุญบ้านมานานแล้ว ก็อาจจะทำบุญบ้านก็ได้นะคะ อืม เนาะ เล็กๆในครอบครัวก็ได้ค่ะ ไม่ต้องจัดใหญ่มากมาย นะคะ สองนะคะ อืม ทำบุญกับสัตว์นะ สัตว์พิการ สัตว์ยากไร้ โรงพยาบาลสัตว์ อืม เอ่อ หรือช่วยในเรื่องราวของ อาหารแบบนี้ก็ได้นะคะสำหรับน้องจรต่างๆเนาะ ก็สามารถที่จะทำได้นะคะ หรืออาจจะทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง เกี่ยวกับมูลนิธิที่ที่ช่วยคนตาบอดอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ อืมหรือมูลนิธิที่เขาเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะทำบุญกับคนชราก็ได้นะคะเลี้ยงอาหารกลางวันนะคะเข้าไปเล่นด้วยเข้าไปแบบ อืมอยู่เป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าหากว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขามีความสุขก็คือเป็นการทำบุญอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็จะประมาณนี้นะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถ add Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดค่ะหรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ